ไอ้แคปเกิบให้พร้อมอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมาดูฝั่งทาง
เออทำได้เลยนะ
อัน นี้ของเก่า
10-20 นาทีก็โอเคได้ลงนะ
ยังไงก็ไม่เสียเที่ยวนะครับผม มาถ่ายปลาแล้วก็ต้องมาถ่ายของที่ว่า อันนี้เขาเรียกว่าของมือสองของอะไรเนาะพี่เนาะ
ประมาณนั้น
ของมือสองเครื่องใช้นะครับ เครื่องใช้มือสอง เครื่องใช้ หลากหลายเลยนะครับ ผมอย่างเช่นเนี่ยพัดลมของพี่เขานะครับ ของพี่ชาย มาเจอกันนะครับ ผม เนี่ยจะมีรูปพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มีตะกร้ามีอะไรหมดเลย อย่างนี้นะพี่พัดลม เดี๋ยว อีกข้างหนึ่งหนุ่มเกษตร <laughs> ถือไอ้กับข้าวด้วยเนาะอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับพวก
พร้อมแท็บเลยของมิซูชิต้านะ300นะ สามเกียร์ด้วย
แบบนี้นะ
นั่นแหละครับชุดเลยให้เป็นชุดเลย
ชุดนี้
300
ชุดที่300เอาไปติดตั้งตาม
ติดตั้ง hood สวัสดีครับ ติดตั้ง hood ได้เลย
เอาพี่แนะนำหน่อยยังไงเอาติดตั้งยังไงอ่ะ
ติดตั้งมันเป็น hood ใช่ไหมล่ะเราก็ใส่ที่นี่ไงที่ไอ้นี่ไง ที่ hood ไอ้
ครับ
ทำดูดควันน่ะ
อ๋อตัว
แคปพร้อมสามเกียร์
พัดลมตัวนี้จะใช้สำหรับดูดควัน
ใช่ ได้หรือจะไปติดอะไรก็ได้แล้วแต่
หรือจะไปติดอะไรแบบพัดลมให้มันเย็นได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้นะพี่เนาะ
ปึ๊บเงี้ยดูดควันปิ้งกงปิ้งไก่ได้หมดอะ
ปิ้งกงปิ้งไก่พ่อค้าแม่ค้า
ขายไว้300 นะหนูใหม่เลยนะมิซูชิต้า
ไม่ขายถูกมากเลย ยี่ห้ออะไรนะพี่ก๊อฟ
แกะมาจากมิซูชิต้า
มิชูชิต้า
ใช้ไฟ220
เอาไปแล้วก็ไปติดตั้งเลยใช้ได้เลย
ติดตั้งได้เลยปึ๊บใส่ hood ดูดอากาศได้เลยสามเกียร์นะตัวนี้สามเกียร์นะครับติดตั้งได้เลย
นี่ อ๋อ ชุดละ 300นะครับผมเดี๋ยวช่องทางติดต่อของพี่ชายของพี่ก๊อฟเขานะครับผมเดี๋ยว
300 ได้มาแค่
หนุ่มเกษตรเอาเบอร์โทรให้เผื่อท่านไหนสนใจนะครับร้านค้าเอาไปดูดอากาศเอาไป
สาม ครับ ใหม่กิ๊บเลย
ในจิ๊บเลยนะ
เหลือแค่สองตัว
เหลือแค่2ตัว
แถบพร้อม
นะครับ ตัวละ300พูดง่ายๆเลย
300
ตัวละ300ถูกจัดเลย ดีกว่าไปซื้อใหม่ในยุคนี้สมัยนี้นะครับเพื่อนๆก็
โอ้ กิ๊บเลย
เนี่ยมองหาของมือสองของสภาพที่ว่ามันพอใช้ได้ราคาเบาๆนะครับผม
ดูดอากาศก็ได้หรือไปทำพัดลมก็ได้
เนี่ยอย่างนี้เลย
แต่มันสามเกียร์ด้วยตัวเนี้ยลูกปืน ของมิซูชิต้า
แล้วพี่ก๊อฟอันนี้
อะไรจ๊ะ
แม่ค้าเขาถามอยู่เรื่อยนะครับว่าลูกค้าถามเพราะว่าแกว่าขายดีนะครับผมแล้วท่านไหนอยากจะให้หนุ่มเกษตรไปถ่ายในลักษณะแบบนี้นะครับของ
ใช้งานได้เลย ไม่เปลืองไฟ
เก่าของมือสองของสภาพดีๆ
ไม่เปลืองไฟ
ราคาเบาๆนะครับผมคอมเมนต์มาบอกนะครับเดี๋ยวจะจัดการให้
ได้ตัวเกียร์นะครับผมขาย 300แต่ขายเนี่ย
นะครับมันจะมี ตลาดนัดใหญ่ที่อุทัยธานีที่จังหวัดชัยนาทที่สิงห์บุรี
ผมถูกพัดลม แค่ 250 ใช้งานครับถูกมากเก่าด้วยนะ
นะครับ มีเนี่ย มีของเก่าของสะสม
ครบอะ
หรือว่าเครื่องใช้มือสอง
ขายเจ๊ก็เก่าไม่ขาย
ประมาณนี้แหละครับสภาพดีๆเนี่ยเอาไปพร้อมนะครับเอาไปใช้งานได้เลย อ่ะตัวละ300พัดลมตัวนี้
ครบเป็น100 กว่าบาท
แล้วก็ท่านไหนอยากได้อย่างนี้อ่ะพี่ราคาเท่าไหร่พี่อย่างนี้พี่
อันนี้มี250 300 350ครับแล้วแต่งานเก่างานใหม่ด้วย
เป็นเครื่องบูชาเป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทองเหลืองครับทองเหลือง
ทองเหลือง นี่ แล้วพี่อะไร ไอ้พี่อะไรนี่
จะเป็นตัวดูดน้ำ
ตัว
ของพัดลมอ่ะ
ตัว
ดูดน้ำ
ดูดน้ำของพัดลม
อันนั้นชุดละ 100
ชุดละ 100 ท่านไหนสนใจพัดลมตัวนี้นะ อ่ะ พี่เอาเบอร์โทรหน่อยนะ
0613515790
โอเคครับผม
ครับ
เนี่ยโทรไปหาพี่ก๊อฟนะครับผม
มาได้เลย
เนี่ยแกจะขายอยู่ที่ประจำที่ไหนบ้าง
ชัยนาทครับ เขื่อน ชัยนาท แล้วก็อุทัยครับ แค่นี้
สองที่เนาะ
อยู่แค่นี้
โอเค ประจำวันที่ เอ้ย ประจำวัน
มันก็ขายทุกวันนะครับ วนกันไป อยู่แถวๆ ชัยนาทนี่แหละ โทรหาได้เลย
โทรหาพี่ก็ได้เลยนะครับผม โอเคครับผม
ใหญ่ยก